รู้ไหมครับทุกคนครับว่า Blue Beetle เนี่ยเกือบถูกย้ายเข้าไปใส่ในจักรวาลหนังอย่าง Watchmen ก่อนถูกจับเข้าจักรวาล DC Universe ครับ โดยเรื่องนี้นะครับผมเคยเกิดขึ้นกับ Blue Beetle เวอร์ชันที่ 2 ในช่วงปี 1983 ตอนที่ DC ได้ซื้อกิจการของ Charlton Comics มา โดยอลันมัวนะครับผมเป็นผู้เขียนในตอนนั้นนั่นเองครับ และเขานะครับมีไอเดียที่จะเอาตัวละครจากค่าย Charlton Comics เนี่ยเข้ามาอยู่ในจักรวาล Watchmen ครับผม โดยตัวละครที่สังกัด Charlton Comics ในตอนนั้นนะครับมีตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่หลายคนเลยครับอาทิเช่น Blue Beetle Peacemaker กัปตันอะตอม และ Question ครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับ แต่มันกลายเป็นสิ่งกำเนิดให้กับตัวละครใหม่แทนครับผม เพราะหลังจากที่ DC เนี่ยไม่อนุญาตให้อลันมัวนะครับนำตัวละครเข้ามาในจักรวาล Watchmen เนี่ย แต่เนื่องจากตัวอลันมัวนะครับชอบตัวละคร Blue Beetle เป็นพิเศษ จึงทำให้เขาเนี่ยนะครับสร้างตัวละครขึ้นใหม่ทั้งหมด และหนึ่งในตัวละครหลักที่สำคัญใน Watchmen อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Blue Beetle ซึ่งนั่นก็คือ Night Owl เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของ Watchmen และหลังจากนั้นนะครับตัวละครของ Charlton Comics เนี่ยก็ถูกนำเข้ามาในจักรวาล DC ทั้งหมดนะครับและถูกขนานนามว่า Earth 4 นั่นเองครับผมเอาละครับทุกคนครับเคยดูหรือเกิดทันกันหรือเปล่าครับหรือชอบ Blue Beetle หรือว่า Night Owl มากแค่ไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง